I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Ultraman กันนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับหน่วยพิเศษในซีรีส์อุลตร้าแมนนั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าเราดูอนิเมะอ่านมังงะเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีหน่วยเดียว ก็คือหน่วยวิทยานั่นเองครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย หน่วยมันมีมากกว่าหนึ่งครับผม แค่ว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันโชว์แค่หน่วยวิทยาอย่างเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวของนิยายเนี่ย มันมีการโชว์หน่วยอื่นๆด้วยนะครับผม ไม่ได้มีเพียงแค่หน่วยวิทยาอย่างเดียว ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหน่วยต่างๆที่อยู่ในซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับผมว่ามีหน่วยอะไรปรากฏตัวมาแล้วบ้าง เพราะมันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอุลตร้าแมนประจำหน่วยหน่วยนั้น ซึ่งก็เหมือนกับฉบับของโทคุก็เป็นไปได้นั่นเองครับผม อันดับแรกเราก็ต้องมาพูดถึงหน่วยหลักนะครับผมก็คือหน่วยวิทยานั่นเอง หน่วยวิทยาเนี่ยเป็นหน่วยแรกนะครับผมแล้วก็หน่วยเดียวที่อยู่รอดมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าตามโทคุเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน่วยไปเรื่อยๆครับผมจนกระทั่งไปถึงหน่วยกายนั่นเอง ในจุดนี้จะเป็นหน่วยวิทยาหน่วยเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าหน่วยวิทยาเนี่ยก็จะมีการขยายสาขาออกไปเป็นสาขาต่างๆ ถ้าหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นก็จะเป็นหน่วยวิทยาไปหน่วยวิทยาสาขาอเมริกา สาขาอังกฤษก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งไปนั่นเองครับผม ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีตัวละครอีเดะนะครับผมพูดออกมาชัดเจนเลยทั้งในเวอร์ชั่นของมังงะและในเวอร์ชั่นของอนิเมะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นฮะเจ้าตัวบอกว่าสาขาญี่ปุ่นครับคือหน่วยมันไม่ได้มีแค่ที่ญี่ปุ่นมันมีที่อื่นอยู่ด้วยนั่นเองครับผมในจุดนี้ ซึ่งก็จะคล้ายคลึงกับอุลตร้าแมนเมบิอุสที่จะมีหน่วยกายประจำสาขาทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมซีรีส์อุลตร้าแมนเวอร์ชันนี้ก็เช่นเดียวกันที่จะมีหน่วยวิทยานั้นกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วทุกมุมโลก โดยชื่อหลักๆแล้วก็คือหน่วยวิทยาแต่ว่าก็จะมีชื่ออื่นแยกกันมาอีกทีหนึ่งซึ่งชื่ออื่นๆนี้ที่ว่าก็จะเป็นชื่อของหน่วยแต่ละหน่วย ซึ่งจะเป็นชื่อตรงกันกับภาคของโทคุซัตสึนั่นเองครับหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นนั้นก็จะมีอุลตร้าแมนประจำการอยู่ทั้งหมดสามคนด้วยกัน ได้แก่อุลตร้าแมนโซฟี่อุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนเซเว่นเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับผมทาโร่กับแจ็คเอสไม่เกี่ยวนะครับอุลตร้าแมนทาโร่กับอุลตร้าแมนเอสนั้นเป็นอุลตร้าแมนอิสระที่ไม่ได้มีสังกัดเป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าผ่านไปเลย ต่อมาก็คือตัวของอุลตร้าแมนแจ็คครับอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยในตัวของเวอร์ชันอนิเมะแม่งตัดทิ้งไปเลยนะครับผมก็คือไม่บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นใครมาจากไหนจู่ๆกูก็มีชุดอุลตร้าแมนสุดที่ยาพูทำให้แบบมึนๆงงๆถ้าเป็นในส่วนของทางมังงะเนี่ยตัวของอุลตร้าแมนแจ็คจะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นหน่วยราชการลับของทางสหรัฐอเมริกานะครับผมที่ส่งมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารของพวกดาวทมิฬแล้วก็ไปต่อกรกันในศึกนิวยอร์กของภาคมังงะนะครับผมอ่านั่นคือในตัวของทางของมังงะนะครับผมว่าแจ็คเนี่ยเป็นหน่วยสืบราชการลับของทางสหรัฐนั่นเอง ต่อมาคือในเวอร์ชันของนิยายครับผมได้มีการขยายความว่าอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยอยู่หน่วยหน่วยหนึ่งซึ่งคือหน่วยสืบราชการลับของทางสหรัฐอเมริกานั่นแหละหน่วยนั้นเนี่ยจะมีชื่อหน่วยว่าหน่วยวิทยาสาขาอเมริกา ซึ่งจะขึ้นตรงต่อหน่วยดาป้าซึ่งก็คือหน่วยงานกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่งอเมริกานั้นเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับผมมีหลากหลายพื้นที่ซึ่งหน่วยวิทยาสาขาอเมริกาเนี่ยก็จะมีการแบ่งหน่วยย่อยออกมาอีกทีหนึ่งโดยหน่วยย่อยที่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมโดยจะสังกัดอยู่กับตัวของอุลตร้าแมนแจ็คจะมีชื่อว่าหน่วยแมทนั่นเองครับผมซึ่งหน่วยแมทก็คือชื่อหน่วยของอุลตร้าแมนแจ็คในเวอร์ชั่นของโทคุซัตสึนั่นเองครับเป็นการปรากฏตัวของหน่วยพิเศษหน่วยที่สองนะครับผมที่มีชื่อว่าหน่วยแมทซึ่งจะเป็นหน่วยของอุลตร้าแมนแจ็คนั่นเองครับต่อมาจะเป็นหน่วยที่สามครับหน่วยที่สามเนี่ยปรากฏตัวพร้อมๆกันกับหน่วยแมทนะครับผมโดยจะเป็นหน่วยวิทยาสาขาอเมริกาหน่วยย่อยอีกเช่นเดียวกันหน่วยนี้จะมีชื่อว่าหน่วยวินเนอร์ซึ่งถ้าเอาตามโทคุซัตสึก็คือหน่วยของอุลตร้าแมนพาวเวอร์นั่นเองในตอนนี้เนี่ยตัวของอุลตร้าแมนสูตรอุลตร้าแมนพาวเวอร์ยังไม่ได้มีการปรากฏตัวนะครับผมแต่หน่วยมันมาแล้วครับผมในตอนที่หน่วยวินเนอร์ปรากฏตัวขึ้นมานั้นจะเป็นในบทของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมซึ่งในจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปทาโร่ออกมาให้อีกทีนึงแล้วกันในตัวของเนื้อเรื่องนั้นหน่วยวินจะมีการปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกันกับยานรบครับผมหน่วยวินมันมียานรบของตัวเองนะครับผมซึ่งยานรบในที่นี้ชื่อว่าสกายฮันเตอร์ครับผมซึ่งเป็นยานรบในฉบับของโทคุซัตสึเลยมันเอามาโชว์เลยนะครับผมในจุดนี้เนี่ยเพื่อเป็นการโชว์บอกบอกว่าหน่วยวิทยาสาขาอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เด็กๆนะเว้ยเรามียานรบขนาดใหญ่เป็นของตัวเองเลยนะสาขาญี่ปุ่นมีอะไรอ่ะอ๋อเฮลิคอปเตอร์ไงครับจบเปล่า <laughs> เออจริงว่ะทำไมสองญี่ปุ่นเนี่ยถึงมีแค่ฮอวะเออมึงไม่คิดจะมียานรบเป็นของตัวเองบ้างหรือไงวะเนี่ยในจุดนี้อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับผมเออทำไมแอนิเมชันก็มีแต่ฮอในตัวนิยายมังงะก็มีแต่ฮอนะครับผมเออแต่กลับกันเนี่ยสาขาอเมริกาโอ้โหมึงพ่วงยานรบมาเลยนะครับผมในจังหวะนี้ก็จะผ่านไปเลยแล้วกันนะครับผมกับหน่วยวิทยาสาขาอเมริกาซึ่งจะมีอยู่สองหน่วยย่อยนะครับผมที่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาแต่เดี๋ยวอุลตร้าแมนเกตโผล่มามันคงจะมีอีกหน่วยหนึ่งแง่ๆเลยนะครับผมกะว่ารวมทีมอเมริกาไปเลยอะไรประมาณนี้หรอมั้งนะต่อมาครับผมจะเป็นหน่วยที่สี่หน่วยที่สี่เนี่ยจะเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องกับอุลตร้าแมนซีโร่โดยตรงเลยนะครับผมเนื่องจากว่าชุดอุลตร้าแมนซีโร่นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากหน่วยที่สี่ครับผมอันแน่แล้วหน่วยที่สี่นี่มันหน่วยอะไรวะอุลตร้าแมนซีโร่ในโทคุมันมีหน่วยเป็นของตัวเองซะที่ไหนเอ่อร่างสถิตของอุลตร้าแมนซีโร่มีคนหนึ่งนะครับผมที่อยู่หน่วยซูเปอร์กัตนะครับผมแล้วในตัวของเวอร์ชันนี้เนี่ยชุดสูทของอุลตร้าแมนซีโร่จะถูกสร้างขึ้นมาที่หน่วยหน่วยนี้ครับซึ่งหน่วยหน่วยนี้เนี่ยจะเป็นหน่วยวิทยาสาขาเซี่ยงไฮ้นั่นเองแต่ว่ายังไม่ได้มีการบอกชื่อหน่วยอย่างเป็นทางการนะครับผมอย่างเช่นหน่วยวิทยาสาขาอเมริกาก็จะมีหน่วยแมทกับหน่วยวินใช่ไหมไอหน่วยสาขาเซี่ยงไฮ้เนี่ยยังไม่ได้บอกชื่อหน่วยอย่างเป็นทางการนะครับผมถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการบอกชื่อหน่วยอย่างเป็นทางการแต่ว่าได้มีการปรากฏตัวของฐานทัพของหน่วยนี้มาแล้วนะครับผมแล้วชุดอุลตร้าแมนสูตรซีโร่ก็สร้างกันที่ฐานทัพนี้ โดยชื่อฐานทัพมีชื่อว่า Dive Hangar ครับผม ซึ่งมันก็คือชื่อฐานทัพของหน่วยกัสที่อยู่ในอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองครับผม แล้วในตอนนี้เนี่ยอุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากโลกอื่น ยังไม่มีหน่วยเป็นของตัวเอง ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าในอนาคตภายภาคหน้าอุลตร้าแมนทีก้าจะได้เข้ามาอยู่หน่วยวิทยาสาขาเซี่ยงไฮ้ซึ่งในอนาคตจะตั้งชื่อว่าหน่วยกัสนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นหน่วยที่ห้านะครับ หน่วยที่ห้าเนี่ยจะเป็นหน่วยที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวขึ้นมาครับผม หลังจากจบศึกที่อุลตร้าแมนทีก้าปะทะกาตาโนซอร์ตัวของเอโดได้มีการจัดตั้งหน่วยใหม่ขึ้นมา หน่วยนี้นั้นมีหน้าที่ในการตรวจสอบสิ่งผิดปกติที่เกิดจากต่างมิติครับผม โดยจะมีฐานทัพชื่อว่าแกรนโดม ซึ่งก็คือฐานทัพของหน่วยอุลตร้าแมนไดนาหรือว่าหน่วยซูเปอร์กัตนั่นเองครับผม มีความเป็นไปได้สูงว่าหน่วยนี้เนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วน่าจะทำชุดอุลตร้าแมนสูทให้กับอุลตร้าแมนไดนาให้ประจำการอยู่ที่นั่นนะครับผมในจุดนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ห้าไป แต่ว่าหน่วยนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมเพิ่งเริ่มต้นสร้างเท่านั้นเอง ก็นะเนื้อเรื่องเนี่ยอุลตร้าแมนทีก้าเพิ่งปรากฏตัวเองนะครับผมก็กลายเป็นว่าหน่วยนี้ก็ยังเป็นไข่อยู่เท่านั้นเองอะนะต่อมาครับผมจะเป็นหน่วยที่หกครับ หน่วยที่หกเนี่ยอยู่มานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงสักเท่าไหร่เลยนะครับผมโดยหน่วยนี้เนี่ยได้มีการพูดถึงจากตัวละครตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวละครอีเดะนั่นเองครับผมเจ้าหน้าที่ของหน่วยวิทยาครับในการพูดถึงหน่วยที่หกนี้จะเป็นบทของอุลตร้าแมนทีก้าสกายไทนะครับผมซึ่งจะเป็นบทที่ทีก้าเนี่ยได้พบกับฮิเมยะจุนหรือว่าอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเองครับผมโดยสัตว์ประหลาดพวกนี้นั้นเกิดขึ้นมาได้จากซากโบราณสถานที่คาเมล่านั้นไปปลดผนึกนั่นเองครับผมทำให้เกิดสัตว์ประหลาดประเภทพวก Beast ขึ้นมา ซึ่งสัตว์ประหลาดพวก Beast เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดของอุลตร้าแมนเน็กซัสพอดีนั่นเองครับผมตัวของอีเดะเนี่ยได้รับหน้าที่ในการดูแลเรื่องสัตว์ประหลาด Beast ครับผมเลยได้มีการส่งหน่วยหน่วยหนึ่งไป โดยหน่วยนั้นจะมีชื่อว่า ที แอล ที หรือว่าหน่วยที่อยู่ในอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเองครับผมก็นะบทนี้เนี่ยแม่งปูให้เน็กซัสเต็มๆเลยนะครับผมฮิมิยะจุนปรากฏตัวขึ้นมาเออมี ที แอล ที มีตัวของ Beast เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วอะนะเน็กซัสน่าจะอยู่อีกไม่ไกลนะครับผมหน่วยที่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาในปัจจุบันก็จะมีอยู่เพียงหกหน่วยนี้นะครับผมต่อไปเนี่ยก่อนจะจากลาจะมีหน่วยย่อยอีกหน่วยหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเป็นหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นหน่วยย่อยครับโดยจะเป็นหน่วยของอุลตร้าแมนเซเว่นโดยเฉพาะเลยคือในตัวของอนิเมะเนี่ยเราจะเห็นว่าเซเว่นเนี่ยได้เข้าร่วมการสืบสวนใช่ไหมครับผมในคดีที่ว่ามีคนตายเพราะว่าเป็นติ่งไอดอลที่ด่าไอดอลนั่นเองครับผมโดยตัวของเซเว่นเนี่ยมีหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยของหน่วยนั้นถูกต้องไหมครับผมเรียกว่าเป็นทีมสืบสวนซึ่งหน่วยนั้นเนี่ยก็คือ ดี อุส นะครับผมหรือว่าหน่วยของอุลตร้าแมนเซเว่นในฉบับอุลตร้าแมนเซเว่น เอ็กซ์ นั่นเองครับผมก็นะเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งอ่ะบอกว่ามันจะมีอุลตร้าแมนเซเว่น เอ็กซ์ ไหมครับก็เซเว่นโมโรโบชินั่นแหละคือเซเว่น เอ็กซ์ เปล่าวะเฮ้ยการอัปเกรดเซเว่นให้กลายเป็น เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า เนี่ยถ้าในอนาคตมันอัพเป็น เจ็ดจุดสิบ มันก็จะกลายเป็นตัว X พอดีเลยนะครับผมในจุดนี้ถ้ามันจะทำจริงๆอะนะที่แน่ หน่วยสืบสวนของโมโรโบชินะครับผมก็คือดีอุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน่วยย่อยของหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นนั่นเองครับผมในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปูทางสู่อุลตร้าแมนตัวใหม่หลากหลายตัวนะครับผมแล้วทางสบุเนี่ยก็ได้มีการประกาศแล้วว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวของเบเรียลนะครับผมซึ่งการปรากฏตัวของเบเรียลก็น่าจะมีหน่วยของเจ้าตัวด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องรอรุ้นดูด้วยนะครับผมว่าเบเรียลนั้นจะอยู่หน่วยไหนหน่วยหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยแล้วก็ย้ายข้างไปอยู่กับฝั่งตัวร้ายไปแทนนะครับผมเพราะว่าอุลตร้าแมนเบเรียลเนี่ยในตอนนี้บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนสูทเหมือนกันแต่ว่าได้มีการออกจากการเป็นอุลตร้าแมนสูทแล้วก็ไปทำชุดสูทของตัวเองนั่นเองครับผมจึงกลายเป็นว่าตัวของเบเรียลเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งเช่นเดียวกันก็ต้องรอรุ้นดูด้วยว่าเอ๊เบเรียลจะอยู่ในหน่วยไหนแล้วจะมีหน่วยอะไรปรากฏตัวขึ้นมาหรือเปล่าเบเรียลอาจจะมาพร้อมกันกับหน่วยที่อยู่ในอุลตร้าแมนจีดก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。